สวนโกโก้ลุงอ้วนตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแหล่งปลูกโกโก้ที่เน้นปลูกแบบเกษตรปลอดภัย พร้อมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ ลุงอ้วน หรือนายวันชัยรัตนพงศ์ประกรณ์เล่าว่า เดิมทำอาชีพปลูกอ้อยมานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่เมื่อต้องย้ายไปปลูกบ้านที่ด้านหน้าถนน จึงเหลือพื้นที่ว่างประมาณ สามถึงสี่ ไร่ จึงคิดที่จะหาพืชสวนมาปลูกโดยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมีบริษัทจากเชียงใหม่เข้ามาแนะนำการปลูกโกโก้ลูกผสมพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ทำให้เราได้รู้จักโกโก้ จึงคิดว่าเรามีพื้นที่ว่างอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ และเหมาะสมกับการปลูกโกโก้ จึงทดลองปลูกประมาณ สามถึงสี่ร้อย ต้น ในช่วงแรกๆมีบางต้นที่ตายต้องซ่อม จึงได้ศึกษาหาความรู้แบบสู้ไม่ถอย ทั้งการดูแลตัดแต่งกิ่งจากที่ไม่เคยรู้จักโกโก้มาก่อนเลย ปัจจุบันเราสามารถยืนหยัดและสร้างผลผลิตได้ในระดับหนึ่ง มีการพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเอง และการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว คือความท้าทายทั้งการผลิตและการตลาด
ช่วงสิบปีเนี่ยมันก็เป็นกระแสฮือฮาต่อมามันก็ยุบลงไปแต่เราก็ยังเอาไว้เพราะว่าปลูกแล้วเราก็อยากจะสานต่อให้ยาวๆก็เลยดูแลต่อณปัจจุบันโกโก้เกิดสภาวะวิกฤตทางสื่อเขาประกาศว่าโกโก้มันขาดแคลนมันก็เป็นโอกาสเราเราก็จะได้ออกไปขายของไปตั้งบูธต่างๆทั้งสดทั้งผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เราเป็นผลิตภัณฑ์ต้นน้ำก็คือเรายังไม่ได้แปรรูปเต็มรูปแบบคือคำว่าต้นน้ำในที่นี้หมายถึงว่าเราขั้นตอนและโกโก้เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะค่อยคิดค่อยทำให้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
ในห้วงที่ผ่านมามีเกษตรกรหลายคนเลิกรา เพราะขาดความอดทนและความรู้ แต่ลุงอ้วนสู้ไม่ถอย สิ่งสำคัญก็คือการศึกษาหาความรู้ การหมักผลโกโก้ และการดูแลแปลงให้ได้คุณภาพที่ตอบโจทย์ตลาดพรีเมียม ซึ่งเน้นการปลูกแบบเกษตรปลอดภัยและอินทรีย์ เพื่อสุขภาพของผู้บริโภค และสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจในอาเซียนได้ เพราะเรามีศักยภาพของพื้นที่ และเมื่อเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จะไม่เป็นแค่กระแส แต่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ที่มั่นคง มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง สร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมในระยะยาว และเชื่อมั่นว่าโกโก้สุพรรณบุรีก็สามารถเติบโตทางเศรษฐกิจในอาเซียน ด้วยสภาพพื้นที่ที่ไม่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติเหมือนประเทศอื่นๆ
ผมมองว่าประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่ต่อสู้ได้และได้ดีกว่าทุกประเทศในอาเซียนด้วยอันดับแรกเรื่องภูมิประเทศเรามรสุมเข้ามาปุ๊บฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยเป็นด่านรับของเราละในช่วงภาคใต้อินโดนีเซียมาเลจริงๆพื้นที่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับน้ำฝนแล้วไม่มีมลภาวะบางพื้นที่เขาก็ทำไม่ได้น้ำก็มีปัญหาด้วยอย่างอินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะฟิลิปปินส์มรสุมตลอดทั้งปีทำไมเราจะแข่งขันกับอาเซียนไม่ได้ก็อยากจะบอกว่าเกษตรกรเราเกิดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดอย่างกับที่พระองค์ท่านบอกว่า ถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ คุณไปอยู่ต่างประเทศคุณอึดอัดมาก เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ และเมืองไทยเป็นคนที่ใจดี ใครมาก็ต้อนรับ อัธยาศัยไมตรีจารีตประเพณีมีครบทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเมืองไทยหรืออาเซียนเนี่ยใครจะอดทนกว่ากันต่อสภาพภูมิประเทศผ่าวิกฤตได้แน่นอน
ทั้งนี้ในอนาคตจะนำพืชสวนเศรษฐกิจเดิมมาปลูกแซมในสวนโกโก้ เช่น มะม่วง ส้มโอขาวแตงกวา พันธุ์ชัยนาท เพราะพื้นดินมีสภาพคล้ายกัน หรือพืชอื่น ๆ ที่ให้ร่มเงาได้ ทำให้สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า และลดความเสี่ยงในการลงทุน นอกจากนี้ยังจะทำโมเดล โคกหนองนา พัฒนาชุมชน มองมาเท่แอดวังคัน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุตรหมายที่ใครๆก็ห้ามพลาด สามารถตอบโจทย์การสร้างความยั่งยืนในชุมชนได้อย่างแน่นอน เฉลียวอินยิ้ม สวท สุพรรณบุรี รายงานค่ะ